นี้ผมได้ มาที่อุบลราชธานีนะครับนะมาขอความเมตตาสัมภาษณ์พูดคุยกับหลวงปู่รอดธัมมทินโน ท่านเป็นเจ้าวาดวัดกุดคูณอยู่ที่อุบลราชธานีวันนี้มีพิธีพุทธาเทวาวิเศษวัตถุมงคลเหรียญเสมาด้วยนะครับนะวันนี้ลูกศิษย์ลูกหามาหาท่านเยอะเลยนะแต่ดูแล้ว นะเหมือนกับท่านก็จะเหนื่อยๆหน่อยนะฮะแต่ว่าผมมาขอความเมตตาพูดคุยกับท่านนะท่านเมตตานะครับนะเดี๋ยวเรามา คุยเรื่องรายละเอียดต่างๆเรื่องการพัฒนาวัดการสร้างวัดนะของหลวงปู่รอดนะครับนะกราบนมัสการครับหลวงปู่ครับ
เจริญพรคุณโยม
ครับนะหลวงปู่นะวัดนี้เนี่ยนะอาณาบริเวณ เยอะไหมหลวงปู่
บริเวณ15 ไร่
15 ไร่
2 งาน 50 ตารางวา ก็เยอะพอสมควรอยู่
อันนี้เป็นโฉนดหรือยังนะครับผู้ว่า
เป็น ไม่ได้โฉนดหรอกแต่ว่าเป็นยกให้เป็นวัดเลย
อ๋อ
เพราะว่าวัดนี้ตั้งอยู่ในดินราชพัสดุ
อ๋อ
แต่ว่าทาง กฎหมายเขาออกมาใหม่ว่าให้สร้างวัดได้
สร้างวัดได้
เขาให้ขึ้นทะเบียนเลย
อ่าฮะ
เพราะว่าจะไปขึ้น แบบมีโฉนดโน้นสามก็ไม่ได้เพราะว่าต้อง ยกเป็นวัดร้างขึ้นมา
อ๋อ
ให้เป็นวัดได้
ครับ
เพราะวัดนี้สร้างก่อนพ.ศ. 2484
โอ้
ก็เลยก่อนกฎหมายกำหนด
ครับ
ก็เลยทางกรมศาสนาก็ยกให้เป็นวัดได้ขึ้นทะเบียนเลย
อือฮึ
ขึ้นทะเบียนพ.ศ. 2539
ครับ
ของวัดนี้
โอ้
ได้ 39
ฮะ หลวงปู่เป็นเจ้าวาดรูปที่เท่าไหร่
เป็นรูปแรกเลย
รูปแรกเลยนะฮะ
รูปแรกเลย
อ๋อเป็นปฐม
เป็นปฐมเลยเพราะว่า
ครับ
แต่ก่อนเป็นที่พักสงฆ์
ครับ
ตั้งเจ้าวาดไม่ได้
อือฮึ
ได้เป็นวัดแล้วก็ตั้งได้
อ๋อ
ตั้ง
ฮะ
เจ้าวาดได้เพราะว่าวัด
อ่า
ของเราในวัดกุคูณนี้เป็นแต่ก่อนเป็นที่พักสงฆ์
ครับ
ถ้าเขาเรียกว่าหัวหน้าที่พักสงฆ์
ครับ
เรียกเจ้าวาดไม่ได้เพราะว่า
อืม
ยังไม่ได้แต่งตั้งเป็นเจ้าวาดเป็นทางการ
ครับ
ถูกต้องตามที่รัฐสมาคม
ครับ
ก็เลย ไม่ได้เป็นเจ้าวาดในปีนั้น
ครับ
อาตมาสร้างวัดนี้ก็ด้วยประมาณ ก็มาอยู่วันนี้ตั้งแต่พ.ศ. 2516
2516
16 ถึงพ.
อืม
ศ. 2539
ครับ
ถึงได้เป็นวัด
ถึงได้เป็นวัดโอ้
เพราะว่าขอไปก็ไม่ได้
ครับ
ขอไป ขึ้น เขาเรียกว่าขอตามเกณฑ์ไม่ได้
ครับ
ก็เลยมีครูบาอาจารย์บอกว่าให้ขอขึ้นทะเบียนซะ ขอขึ้นทะเบียนเขาจะเอาหลักฐานคนเก่าแก่สร้างวัดนี้มานาน
ครับ อือฮึ
เพราะคนอุบลนั้นสร้างวัดก็ไม่ได้คิดว่าจะเอาทะเบียนวัด
ครับ
สร้างเพื่อทำบุญ
สร้างเพื่อทำบุญอืมครับ
ถ้ามีวัดได้กราบแล้วไหว้ก็โอ้ชาวบ้านเขาก็ดีใจ
อืม ดีใจ
ไม่ได้คิดว่าเลือกทะเบียนหรอก
อ่าฮะ
ไม่คิดว่าจะเอาอะไรเอาแต่บุญอย่างเดียว
ครับ
สมัยเด็กเก่า
อือฮึ
แต่พักหลังมาก็ทางการก็สั่งมาวัดต้องให้มี โฉนด
อืม
และมีใบตาตั้งวัด
ครับ
มีตาตั้งเจ้าวาด
ครับ
ก็เลย
อืม
รีบเร่งหาผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เขารู้
ครับ
ท่านบอกว่าให้ขึ้นทะเบียนเป็นวัด
อืม
ปีพ.ศ. 2539ถึงได้เป็นวัดได้มาตั้งเป็นเจ้าวาดเลย
โอ้พอได้เป็นวัดปุ๊บเป็นเจ้าวาดเลย
เจ้าวาดเลย
ครับ
ได้สมณศักดิ์
อืม
ไอ้ ฐานานุกรมมาเลย
ครับ
เป็นพระประหลัด
อืม
ตำแหน่งแรกก็พระประหลัด
ครับ
ได้มาจากสาขาหนองบัวโพง
อืม
เพราะว่าท่านเมตตาเห็นว่าสร้างมันมานาน
ครับ
แต่ก่อนชื่อพระอาจารย์บุญรอดธรรมชโน
อืม
แต่เขาเรียกสั้นๆหลวงปู่รอดทุกวันนี้
อ๋อ
ปัจจุบันเรียกหลวงปู่รอด
บุญรอด
หลวงปู่รอด
โอ้เมื่อก่อนบุญรอด
บุญรอด
โอ้
บุญรอด
โอ้
นามสกุลบุญมาด้วยเด้
โอ้บุญรอดด้วยบุญมาด้วย
บุญมาด้วย
โอ้ นะแสดงว่าหลวงปู่เป็นลูกคนเดียวเหรอฮะ
เป็นคนลูกคนที่หก
คนที่หก
คนที่หก
โอ้
มี พี่สาว
อือฮึ
สามคน
ครับ
สามคน
อืม
ก็มีอีกสามคนก็เป็นผู้ชาย
อ๋อ
อาตมาคนที่หก
คนที่หก
คนที่หกเอ้คนที่หกลำบากเลยโยม
อืม ลำบากฮะ
ลำบาก
อืม
ตั้งแต่ เกิดมาไม่ยังไง
อือฮึ
มันมีที่ไปที่มานะ
ครับ
ทำไมถึงชื่อว่าบุญรอดนี่
นั่นน่ะสิอ๋อฮะทำไมถึง
โย มถามมานี่ถามมานี่
อ่าฮะอ่าทำไมถึงชื่อบุญรอด อืม
เอ๊ะตอนสมัยเก่าคุณโยม
อ่าฮะ
สมัยเก่าสมัยเด็กเก่า
อืม
ก็เรียกว่าหมอตำแย
ครับ
ไม่มีหมอผ่าตัดมันก็ทุกวันได้
อ่าฮะใช่
สมัยนั้นแม่โยมแม่อาตมาเนี่ยท่านเป็นคน
อืม
อ้วน
ครับ
อ้วนแล้วก็ได้ลูกมาก็อ้วน
ครับ
อ้วนในครรภ์ของแม่ละ
โอ้คือตัวใหญ่อะเนาะ
ตัวใหญ่มันคลอดยาก
อ๋อคลอดยาก
คลอดยากแล้วก็หมอตำแย
อือฮึ
มันทำแต่ก่อนเขาคลอดเขาไม่ได้ มีหมอผ่าตัดทุกวันได้เขาจะมี
ครับ
โหนตวง
อือฮึ
ภาษาเราว่าโหนตวง
ครับ
โหนของโหนเชือกนะ
ครับ
แล้วคลอดมาแล้วก็
อือฮึ
ต้นอาตมาคลอดออกมาแม่บอกว่า ตายไปประมาณ10 กว่านาทีเลย
โอ้ไม่หายใจ
ไม่ให้ใจ
ครับ
แม่คิดว่าตาย
อือฮึ
แม่ก็คิดได้ว่าเอ๊ะลูกเราจะตายนะมั้งก็เลยคิดได้เอาผ้าถุงมาวีเอาลมเข้ามาหานะ
ครับ
ปุ๊บปั๊บปั๊บ
อืม
ก็ดังก๊อกขึ้นมาเลยโอ้ลูกฉันไม่ตายแม่ว่า
ครับ
แม่ กับพ่อกันว่าให้เขาเชื่ออะไร
อือฮึ
พ่อกับแม่ก็ปรึกษากันว่าให้ชื่อว่าบุญรอดซะท่านบอกนะ
อ่าฮะ
ยังได้ชื่อบุญรอดทุกวันนี้ละ
อ๋อคือ
แต่ว่าทางอุบล เรานี่ทางเทศบาลอุบลเขาเรียกว่าหลวงปู่รอด
หลวงปู่รอด
หลวงปู่รอดทางอุบลก็เรียกว่าหลวงปู่รอด
อ่า
มันง่ายดีนะ
ง่ายฮะนะตัดคำว่าบุญออก
แล้วบุญออกเอาแต่รอดอย่างเดียว
เอาแต่รอดอย่างเดียว
รอดอย่างเดียว
อ่าฮะโอ
รอด้อย่างเดียว
ครับนะ
พอมาได้บวชได้เรียนแล้วก็รู้ เรื่องพระธรรมวินัยเนาะ
ครับ เดี๋ยวผมถามหลวงพ่อก่อนน่าถามหลวงปู่ก่อนฮะว่าหลวงปู่เนี่ย
ก็เลย
ทำยังไงถึงคิดจะบวชหลวงปู่
โอ้ มี
มันเหตุบังเอิญหรือว่ามันตั้งใจหรืออะไรยังไง
ไม่ใช่บังเอิญ มีที่ไปที่มาเหมือนกัน
อ่าฮะ
ที่ไปที่มาแต่ว่า ชาติภูมิของอาตมาไม่ใช่คนอุบลเลย
อ๋อ
คนที่จังหวัดสุรินทร์
อ๋อหลวงปู่เป็นคนสุรินทร์
สุรินทร์อำเภอจอมพระ
อ๋อฮะ
บ้านนนจำปา
อ่าฮะ
ตำบลกระหาด
ครับ
อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นี่แหละ
ครับ
เห็นคิดอย่างเดียวคิดถึงพุทธศาสนา
โอ้ฮะฮะ
ทางครูบาอาจารย์ก็เลย ได้ดอกไม้5 คู่
ครับ
เหมือนคนโบราณนะ
ครับ
เอาไปหาอุปัชฌาย์
ครับ
เขาไปกราบอุปัชฌาย์เมื่อไปกราบแล้วท่านบอกว่า พูดภาษาอีสานเนาะ
ครับ
มึงมาหยัง
อืม
สิมาขอบวชท่าน
ครับ
โอ้ยมึงบวชบ่ได้ดอก
อืม
มึงขี้เถ้า
โอ
ท่าน้ว่านะ
อ่าฮะฮะ
เราก็
เออ
เฮ้ยทำไมหลวงพ่อพูดอย่างนี้เนาะเราก็อยากจะบวชอยู่แล้ว
เออฮะ
ไปหาท่าน10 เที่ยวถึงให้บวช
โอ
ท่าน้พูดภาษาอีสานว่า
อืม
มึงสิบวชอีหลีบ่
อือฮึ
บวชอีหลีเขาหน่อย
อืม
ภาษาอีสานนะ
ครับ
บวชอีหลี
อืม
ถ้าบวชอีหลีนั่นเอาเจตำนานไป
อืม
เอาเจตำนานไปไปท่อง
ครับ ครับ
คาถาบวช
อือฮึ
ท่องอุกาสะวันทามิพันเตจนถึง เข้าบวชได้ละ
ครับ
ท่านถึงให้บวช
อือฮึ
บวชมาแล้วก็ คิดว่าจะสึก
อืม
ถ้าสึกออกไปก็กลัว
ครับ
กลัวใครล่ะกลัวเหล้า
โอ้
กลัวเหล้ากลัวเพื่อนกลัวเพื่อนไปชวนกินเหล้าอีก
กลัวเหล้า อืม อือฮึ
ถ้าเราไม่ได้บวชเราต้องตายแน่
โอ้
คิดถึงชีวิตว่าจะได้อยู่นานๆนะ
ครับ
ชีวิตที่ไปที่มา
อือฮึ
ก็เลยได้บวช
ครับ
บวชมาแล้วก็ได้มาศึกษาเราเรียนพระธรรมในได้ อ่านตำรับตำราครูบาอาจารย์สอนเนาะ
ครับ
ก็อยากจะอยู่ต่อไป
โอ
อยากจะเผยแผ่พุทธศาสนา
้ อ่าฮะแล้วหลวงปู่คิดว่าจะอยู่จนแบบ อยู่ในพระเหลืองตลอดไปไหมตอนนั้น
ตอนนั้นก็ไม่คิดว่าจะออกมาอยู่
อือฮึ
แต่ว่ามันคิดถึง เก่าๆมันไม่อยากออกไป
อือฮึ
มันชีวิตมันผ่านมามัน ไม่ดีนะ
อ่าฮะ
มันทำลายทั้งจิตใจทำลายทั้งร่างกายเราละ
อ่าฮะ
เราไม่อยากไป
ไม่อยากไป
ก็ได้อยากอยู่แต่ตัวไป
โอ
ถึงจะอ้ยู่ทุกวันนี่แหละ
โอ้แล้วปู่ก็ อยู่แล้วก็ร่ำเรียนไปด้วย
ร่ำเรียนไปด้วย
อ่าฮะ อ๋อ
เรียนทั้งนักธรรมทั้งเรียนทั้งบาลีแต่ไม่ได้ไปเป็นมหา
อ่าฮะ อ่าฮะ
ได้เป็นแต่นักธรรมชั้นเอก
อ๋อ
ธรรมเอกแค่นั้นเอง
<laughs> นะแต่พอหลวงปู่ร่ำเรียนเนี่ยหลวงปู่ก็จะเริ่มพัฒนา
เริ่มพัฒนา
แล้วเห็นว่าหลวงปู่ชอบเรื่องการปลูกต้นไม้ปลูกอะไรพวกเนี้ย
โอ้ตั้งแต่เป็น
ทำไมชอบอย่างนั้น
ชอบมันมีพื้นฐานตั้งแต่เป็นเด็ก
อือฮึ
พ่อ
ครับ
โยมพ่อของอาตมาเนี่ยชอบสอนให้ปลูกต้นไม้
อือฮึ
ท่านบอกว่า ต้องปลูกต้นไม้ต่อไปไม่มีร่ม
อือฮึ
ต้องปลูกต้นไม้จะเป็นอะไรก็ต้องปลูกขึ้นมา
ครับ
จะปลูกมะพร้าวปลูกของอยู่ของกินปลูกให้หมดละ
อือฮึ
แต่ไม้ใหญ่ทั้งบ้านอาตมาก็ยังเหลืออยู่ที่ปลูกไว้เป็นต้นยางครับใหญ่
ครับ
แต่ก่อนไม่ได้คิดว่าจะ เป็นอีสานเขียวเป็นอะไรหรอกปลูกตาม
อ่าฮะ
ผู้หลักผู้ใหญ่ก็สอนเอาไว้
อ๋อฮะ
ไม่ได้คิดเรื่องเกี่ยวกับพัฒนาประเทศชาติอะไรหรอก
อืม ครับ
พอมาทุกวันโอ้เราปลูกเด็กก่อนเนี่ยแล้วก็ดีทุกคิดนะ
อ่าฮะ
ก็เลยอยากจะปลูกเอาไว้อยากจะพัฒนา
ครับ ครับ
อาตมาไปปลูกป่าหลายที่ในเมืองบนนี้
ครับ
บวชเป็นพระนี่ ไปปลูกที่ตันสุม250 ไร่
อืม
ไปปลูกที่ดอนบะแดง30 ไร่
ครับ
ไม้สักหมด
โอ้
ไม้สักสักทอง
สักทองอืม
ไปปลูกที่ วัดชัยอุดมที่เดชอุดมก็ไป
ครับ
นี่ไปปลูกที่อะไร ที่ ภาษาอีสานเขาเรียกว่าโศกบะอึ โศกบะอึนั้นมันเป็นป่าสวยงามก็อยากไปปลูก
ครับ
ประมาณ30 ไร่เหมือนกัน
อืม
เดี๋ยวนี้ไม้ใหญ่โตเหมือนกับนี่ต้น โยมเห็นไหม
ครับ
นี่
โอ
พร้อมกันหม้ดนะนี่
โอ้อันนี้ปลูกพร้อมกัน
พร้อมกันหมดละ
อ่าฮะ
ปีนั้น มันเป็นปีที่เขารณรงค์ทางรัฐบาล
ครับ
ว่าถ้าพระรูปไหน
อืม
อยากจะไปปลูกก็ไปได้
ครับ
เราก็เลยมีใจอยากไปทางนั้น
อืม อืมอืมตอนนั้นเกิดโครงการอีสานเขียวหรือยัง
อีสานเขียวเกิดแล้ว
เกิดแล้วใช่ไหมฮะอ๋อฮะ
เกิดแล้วเกิดแล้ว เกิดแล้วมันที่ไปที่มามีโยม
อ่าฮะ
แล้วชวนเพื่อนไปปลูกว่า ปลูกเพื่อเถอะปลูกเฮ้า
ครับ
จักน้อยที่ได้รับโล่
อืมอย่างน้อยก็จะได้รับโล่เนี่ยนะ <laughs> อ๋อ
รับโล่ ภาษาอีสานว่าเป็นอีสานก็พูดว่า
อืม อืม
ทำไปเถอะไม่ต้องคิดอะไรดอก
อืม
อีกไม่นานก็จะได้รับโล่
รับโล่
แล้วโล่จากไหนกันของใครจะให้ก็ดีหมดละ
<laughs> เออ
ปลูกมาถึงพ.ศ.
อืมฮะ
41ได้รับจริงๆได้
ได้รับจริงอ่ะ
เห็นไหมนี่
<laughs> โอ้มีโล่จริงๆด้วย
ได้โล่จริงเลย
อ่าฮะ